เอ็น อี ซี Red Rocket ของจริงวันนี้เขามาแล้วนะคะ คู่ชิงแชมป์นะคะ ระหว่าง เอ็น อี ซี Red Rocket กับนินบินทางฝั่งเวียดนามนะคะ เซตแรกเหมือนแข่งแบบข่มขู่เลยค่ะทุกคน เอ็น อี ซี Red Rocket คะแนนไปถึงกลางเซตแล้วนะคะ ย้ำนะกลางเซตคะแนนที่ สิบสี่ แต่นินบินทางฝั่งเวียดนามอยู่คะแนนที่เท่าไหร่ ห้า ค่ะ สิบสี่ต่อ ห้า เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย เอ็น อี ซี Red Rocket วันนี้นี่เล่นเน้นบอลเร็วหน้าเน็ตเลยนะคะ คือบอลเร็วไม่พลาดเลยสักลูก ส่วนทางฝั่งเวียดนามใช้บอลสูตรก็จริงนะ แต่หารู้ไหมมาเล่นกับญี่ปุ่น เขาก็บอลสูตรเจ๋งจริงๆอ่ะ ดังนั้นเขาจับบล็อกอย่างที่บิสเตียนแทบจะได้เลยนะทุกคน คือบิสเตียนอ่ะตีติดบล็อกเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ บอลสูตรก็บอลสูตรเถอะ เจอบอลเร็วเจ๋งๆนะคะ ตัวเก๋าอย่างญี่ปุ่นทั้งหลายแหละ เอาอยู่ค่ะ สิบแปดต่อแปด คะแนน เอ็น อี ซี ไหลไปอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ คือไหลไปถึงท้ายเซตแล้วอ่ะ ขึ้น set point แล้ว แล้วคะแนนช่องว่างห่างจากนินบิน สิบ กว่าคะแนนเลยนะคะนะคะ ก็ต้าน เอ็น อี ซี ไม่ไหวถึงแม้ว่า เอ็น อี ซี เนี่ยจะปิดไม่ลงในช่วงท้ายเซตนะคะ แต่ช่วยด้วยช่องว่างอ่ะ มันห่างกันเยอะ เอ็น อี ซี ชนะเวียดนามนะคะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ สิบหก โอ้โห ถือว่าก็ห่างเหมือนกันนะคะ เอาเข้าจริงนะคะ อย่างที่แอดบอกนะ ญี่ปุ่นเขาก็มีหลุด มีหลุดเลย เรียกได้ว่ามีหลุดมากกว่าทีมคู่แข่งซะด้วยซ้ำ แต่แค่เกมบุกเขาอะเฉียบขาดกว่าและจบสกอร์ได้ไวกว่าทำให้คะแนนของเขาอะไหลได้มากกว่าคู่แข่งแค่นั้นเลยนะคะทุกคนคือญี่ปุ่นอะเขาจะแบบมีดีทางด้านเกมบุกเกมรับแต่ถ้าถามว่าเขาผิดพลาดเองอะก็ก็เยอะในช่วงต้นเซตที่สองนะคะ เกมสูสีเลยค่ะ แต่ก็ยังเป็นญี่ปุ่นนะที่คะแนนนำนินบินอยู่ คิดอะไรไม่ออกบอกบอลเร็วนะคะสำหรับ เอ็น อี ซี บอลเร็ว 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 และได้แต้ม ได้แต้ม ได้แต้มค่ะ ทาง เอ็น อี ซี Red Rocket นะคะ ก็ทิ้งช่องว่างระหว่างคะแนนกับนินบินเนี่ยประมาณ สี่ คะแนน เอ็น อี ซี ไปถึงกลางเซตแล้วนะ สิบสี่ต่อ สิบ นะคะทุกคน คือเทคนิคของ เอ็น อี ซี ทางฝั่งญี่ปุ่นนะหลากหลายนะ คือบางทีก็แบบเฮ้ย ไม่ได้คิดว่าจะทำอย่างนี้ ไม่ได้คิดว่าจะตีแบบนี้ ไม่ได้คิดว่าจะหยอดบอลไปแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยทำให้เวียดนามเนี่ยเขาก็ตามไม่ทัน ตามเกมไม่ทันนะคะ สักพักนะคะ คะแนนของ เอ็น อี ซี ก็ไหลไปเป็นแบบ ยี่สิบต่อ สิบสาม เลยนะ เพราะว่าจับหน้าบล็อกของทางเวียดนามเนี่ยอยู่หมัดอยู่หมดเลยทุกคน เอ็น อี ซี ก็เอาลอเรน่านะคะ สาวบราซิลของเขาเนี่ยลงมาเป็นหน้าบล็อกด้วยก็ถือว่า โอ้โห พอปรับเป็นหน้าสามปุ๊บ เวียดนามก็ตียากเลยล่ะค่ะ สุดท้ายนะคะเซตที่สอง เอ็น อี ซี Red Rocket ทางฝั่งญี่ปุ่นก็เอาชนะเวียดนามไปได้นะคะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ สิบห้า นะคะ ขึ้นนำสองต่อศูนย์เซตค่ะ พอมาเซตที่สามนะคะ ญี่ปุ่นคือ โอ้โห คะแนนนำเวียดนามตั้งแต่ต้นเซตเลยค่ะทุกคน สิบต่อหก ถือว่าแนวโน้มใน สอง เซตแรกและต้นเซตที่สามเนี่ย คงจะทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลอ่ะ พอรู้กันแล้วแหละว่า โอ้โห ญี่ปุ่นนี่มาดีมาตามคาดของรายการนี้จริงๆนะคะ วันนี้ใช้ผู้เล่นค่อนข้างเหมือนเดิมนะสำหรับญี่ปุ่นแอดว่าเหมือนเดิมเลย กระจายผู้เล่นเอาผู้เล่นแต่ละตัวเนี่ยลงมาก็ทำได้ดีเหมือนเดิม คะแนน เอ ดี ซี ที่บอกว่าไหลแบบฉุดไม่อยู่เลยนะคะทุกคน คะแนนห่างจากนินบินเนี่ยหนึ่งเท่าตัวทุกคน สิบแปดต่อเก้า โอ้โห แววมาแล้วครับ
ทุกคนคะ จากเมื่อกี้นะคะที่พูดว่า สิบแปดต่อเก้า ทุกคนฟังให้ดีนะ สิบแปดต่อเก้าปุ๊บ โอ้โห เอ็น อี ซี เพิ่มอีกหนึ่งคะแนนเป็น สิบเก้า แต่นินบินค่ะ จาก แปด คะแนนเป็น สิบสี่ โอ้โห เอ็น อี ซี หลุดแล้วหลุดยาวเลย คือเป็นไปได้ยังไง
พอนินบินทางฝั่งเวียดนามนะคะเห็นว่า เอ็น อี ซี หลุดเนี่ยก็เหมือนใส่ไม่ยั้งนะพอใส่ไม่ยั้งแล้วทำแต้มได้ทุกคนคิดดูแปดขึ้นมาเป็นสิบสี่อ่ะจากนินบินอ่ะหูสุดยอดแต่ญี่ปุ่นนะคะมักจะหลุดไปแค่ช่วงเดียวเท่านั้นค่ะหลังจากนั้นไม่รอดญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นเอาชนะนินบินไปได้นะคะในเซตที่สามด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดนะคะโอ้โหคว้าแชมป์รายการนี้ไปได้นะคะคว้าแชมป์รายการวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ไปได้ส่วนเวียดนามเยดิบิสเตียนทีมนินบินเนี่ยที่มีน้องเฟอร์ริสลาศรีทะเลิศอยู่ด้วยคว้าเหรียญเงินคว้าที่สองไปได้นะคะที่สามนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ค่ะคว้าเหรียญทองแดงนะคะถือว่าคว้าเหรียญได้สำเร็จสุดยอดนะคะและทัวร์นาเมนต์ที่ต่อจากรายการนี้มันคือทัวร์นาเมนต์การแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรโลกนะคะทุกคนเรายังดูกันอีกยาวๆนะคะต่อจากนี้ก็จะมีการแข่งขันของลีกนักกีฬาเนี่ยขั้นเพิ่มเติมนะคะก็โหจุกๆจริงๆจุกมากได้แชมป์แล้วนะคะเราดูรายการนี้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เชื่อเลยว่าแฟนๆวอลเลย์บอลที่ติดตามแอดเนี่ยก็จะได้ความรู้ได้รับข่าวสารแล้วก็ได้ทราบถึงเกมการแข่งขันของรายการนี้มากมายเลยอ่ะเราอยู่กันจบทัวร์นาเมนต์ไปอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งแล้วนะคะทุกคนเราต้องอยู่กันต่อเพราะมีหลายทัวร์นาเมนต์เลยนี้ญี่ปุ่นได้แชมป์นะคะเต็งหนึ่งตามคาดไม่พลาดแต่เวียดนามเนี่ยเกินคาดนะคะได้ที่สองรายการนี้นครราชสีมาสุดยอดแล้วค่ะที่สามของรายการนี้นะเป็นกำลังใจให้ทุกทีมด้วยในการแข่งขันรายการนี้นะคะแล้วก็เรากำลังจะไปแข่งขันในรายการสโมสรโลกปลายเดือนธันวานี้ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะกด
วัน
subscribe กดกระดิ่งค่ะแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการไปลุยลีกต่างประเทศต่อจากนี้ไปลุยในทัวร์นาเมนต์ลีกอาชีพของนักกีฬาทุกคนกันค่ะ